สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องเจ๊เพชรปอยเปตหรือ ป้าหยา Channel นะคะ หรือเพชรรัตน์สาธรนะคะ วันนี้ค่ะ วันนี้ดิฉันเพชรรัตน์สาธรนะคะ ก็จะมาลงคลิปขอโทษขอขมาโจทก์ในคดีหมิ่นประมาทนะคะที่ศาลมุกดาหารนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะดิฉันนะคะ ได้ทำการรับสารภาพข้อหาหมิ่นประมาทที่ได้ทำการโพสต์ภาพ โจทก์นะคะ โจทก์ร่วมที่หนึ่งนายสุรชัยสุวรรณกิจนะคะ แล้วก็นางสาวชนทิชา ภูติรักษ์นะคะ โจทก์ร่วม ที่สองนะ ซึ่งมีท่านอัยการมุกดาหารนะคะ สั่ง ฟ้องและดิฉันตกเป็นจำเลยในข้อหาหมิ่นประมาทนะคะ แล้วก็วันนี้ดิฉันก็ได้ทำการรับสารภาพนะคะ ซึ่งก็กับขอบคุณนะคะศาลยุติธรรมศาลมุกดาหาร ขอบคุณท่านทนาย ทนายโจทก์ขอบคุณโจทก์ทั้งสองท่าน แล้วก็ขอบคุณทนายจำเลยอ้อขอบคุณท่านอัยการด้วยนะคะ ซึ่งเคสนี้ท่านอัยการสั่งฟ้องแล้วก็มีเอ่อทนายเอ่อ ร่วมโจทก์ร่วมนะคะเข้ามาแล้วดิฉันก็ได้ท่านทนายขอแรงจากศาลนะคะด้วยความเมตตาของศาลเพราะว่าได้ทนายขอแรงค่ะ แล้วก็เคสนี้นะคะดิฉันเพชรรัตน์สาธรก็ได้ทำการรับสารภาพ ข้อหาหมิ่นประมาทนะคะที่โดนฟ้องนะคะว่าโอเคดิฉันได้น้อมรับทำความผิดจริงว่าได้เอาอรูปผู้หญิงที่ไม่มีหน้าไป แต่หลังจากนั้นโจทก์ได้ทำการสืบเสาะ นะคะจนทำให้ ศาลเห็นว่า ดูแล้วเนี่ยรูปภาพนี้คือโจทก์ยืนยันว่าเป็นรูปแม่ของโจทก์นะคะและใน <clears throat> ความผิดของดิฉันที่โดนฟ้องนี้ดิฉันก็น้อมรับนะคะแล้วก็ เยียวยาค่าสินไหมไปวางค่าสินไหมไปแล้ว หนึ่งหมื่น บาทตามที่ข้อตกลงกันนะคะ วันนี้ก็ได้วางเงิน หนึ่งหมื่น บาทให้กับจำเลยทั้งสองนะคะแล้วก็ อันนี้คือเยียวยาในส่วนแพ่งนะคะเพราะดิฉันได้สำนึกในความผิดนี้แล้วแล้วก็น้อมรับความผิดนี้ โดยตามกระบวนการพิจารณานะคะศาลได้มีคำสั่งให้ดิฉันลงคลิปขอโทษโจทก์ทั้งสองในความสำนึกนะว่าได้ ทำความผิดหมิ่นไปหรือทำให้ เอฟ ซี ทั่วไปที่เข้ามารับชมรับฟังช่องโจทก์แล้วก็ มารดาของโจทก์นะคะให้เข้าใจผิดว่า โจทก์และมารดาของโจทก์เป็นคนไม่ดีตามข้อกล่าวหานะคะ และก็บัดนี้ดิฉันก็ได้ทำคลิปขอโทษ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็เพิ่งกลับจากศาลมาก็ยังพักอยู่ในโรงแรมนะคะ ก็อาบน้ำเสร็จแล้ว ก็เลยได้รีบมาทำคลิปขอโทษนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ต้องเตรียมตัวเดินทาง ไปทำภารกิจต่อนะคะ กลัวว่าเดี๋ยวฝนมันจะตกหรือไม่ไม่สะดวกออกไปทำคลิปขอโทษข้างนอกก็ถือโอกาสอันนี้ กล่าวขอโทษโจทก์นะคะ นายสุรชัยสุวรรณกิจและ โจทก์ร่วมที่สองนางสาวชนทิชาภูติรักษ์ในครั้งนี้ด้วยนะคะ ถ้าได้ กล่าววาจาใด หรือคำพูดใดๆที่ผิดก็น้อมรับผิดแล้วก็ชดใช้ค่าสินไหมด้วยการวางไปแล้ว หนึ่งหมื่น แล้วก็อีก สองหมื่น บาทนะคะ สองท่านนี้ก็อีกคนละหมื่นนะคะ ซึ่งวันนี้ได้วางไปแล้วคนละ ห้าพัน เนาะ ก็ขอบคุณโจทก์ทั้งสองท่านนะคะ ที่น้อมรับรับเงินไปแล้ว แล้วก็ขอบคุณทนายขอแรงที่ช่วยดิฉันวางค่าสินไหม เพราะวันนี้เตรียมตัวมาไม่พร้อมเงินไม่พร้อมค่ะ แต่ก็ได้รับความเมตตาจากทนายที่ศาลเมตตาให้เป็นทนายขอแรงนะคะ แล้วก็วันที่ สามสิบ นะคะ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้าโมงนะคะ เราจะมาพบกันมาฟังคำพิพากษาที่ศาลจังหวัดมุกดาหารนะคะ เวลา เก้าโมงค่ะ เพื่อที่จะมาฟังคำพิพากษาของศาลว่าของศาลนะคะ ว่าจะตัดสินโทษทางอาญาอย่างไร ส่วนโทษทางแพ่ง สี่สิบสี่ทับหนึ่ง วันนี้ก็ได้วางเงินเยียวยาไปแล้วนะคะ โจทก์ก็น้อมรับไม่ ตามกฎหมายเขาเรียกว่าอะไรคะ ก็คือไม่ เขาเรียกอะไรเดี๋ยวดูกันนะคะ ตามภาษากฎหมาย เออเขาเรียกว่าอะไร เอาเป็นว่าก็คือ ทนายโจทก์ท่านอัยการแล้วก็โจทก์ก็รับเงินไปแล้ว ไม่ไม่ไม่ปฏิเสธเนาะอ่าถ้าพูดผิดขอโทษด้วยค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นการขอโทษด้วยความสุจริตใจและสำนึกในความผิดนะคะ เพราะว่าการที่เราทำความผิดกฎหมายและเราสำนึกในความผิดลงทิปลงคลิปขอโทษโจทก์นะคะ แล้วก็ขอขมาโจทก์เพื่อศาลจะได้เมตตาและอาจะเอาไปพิจารณาตัดสินโทษทางอาญาเราว่าหนึ่งเราได้เยียวยาวางค่าสินไหมตามกฎหมายคือคดีหมิ่นประมาทนี้สามารถยอมความได้เป็นคดีส่วนตัวนะคะ ในเมื่ออาจจำเลยมีความผิดและรับสารภาพก็หนึ่งโทษที่จากสถานหนักคือโทษอาญาสถานหนักเนี่ยก็คืออาจจะโดนจำคุกค่าปรับศาลนะคะ แต่ในฐานะที่เราเป็นจำเลยเพชรสาธรในคดีนี้นะคะ เป็นจำเลยแล้วก็ยอมรับน้อมรับเขาเรียกว่ารับสารภาพนะคะ ในความผิดครั้งนี้ และก็ได้มาทำคลิปและเดี๋ยวจะไปลงโพสต์ด้วยนะคะลงโพสต์ขอโทษลักษณะอย่างนี้ว่าขอโทษโจทก์และก็มารดาของโจทก์นะคะก็คือโจทก์ร่วมที่หนึ่งแล้วก็โจทก์ร่วมที่สองว่าจำเลยได้สำนึกผิดแล้วแล้วก็ขอให้ เอฟ ซี ประชาชนทั่วไปเข้ามารับชมรับฟังได้มารับทราบคำขอโทษของดิฉันเพราะตอนดิฉันทำผิดก็ได้โพสต์เป็นการเล่านิทานทำคอนเทนต์แต่บังเอิญว่าการทำคอนเทนต์ของดิฉันมันไปพาดพิงบุคคลที่สามก็คือโจทก์ทั้งสองท่านนี้ทำให้เกิดความเสื่อมเสียเกิดความอับอายเสียชื่อเสียงตามกฎหมายนะคะและในเมื่อดิฉันทำผิดน้อมรับผิดศาลท่านก็ให้โอกาสนะคะคือ สามารถวางเงินเยียวยาโจทก์ไปก่อนวันนี้สองท่าน หนึ่งหมื่น บาทและก็ให้โอกาสจำเลยนะคะอีกสองเดือนนะคะสองเดือนคือวันที่สามสิบกันยายนนะคะจำเลยก็จะหาเงินมาเยียวยามาชดใช้ให้โจทก์ทั้งสองอีกคนละ หนึ่งหมื่น บาทตามข้อตกลงกระบวนการพิจารณานะคะกระบวนการพิจารณาโชว์ไม่ได้นะคะเดี๋ยวผิดกฎหมายค่ะก็หวังว่าวิญญูชนทั่วไปที่เข้ามารับชมรับฟังช่องเจ๊เพชรปอยเปตนะปอยแปดหรืออหยาดเพชรเต่างอยนะคะชื่อเดิมแต่เป็นช่องเดียวกันแล้วก็ดิฉันนี่แหละผู้ที่ทำความผิดในคดีนี้นะคะแล้วก็ ขอโทษนะคะแล้วก็กราบขอบคุณทีมทนายโจทก์โจทก์แล้วก็ โจทก์ร่วมที่หนึ่งโจทก์ร่วมที่สองท่านอัยการนะคะแล้วก็ทนายแล้วก็ท่านผู้พิพากษาทั้งสองท่านที่ให้โอกาสจำเลยนะคะ เอฟ ซี ขามีข้อคิดดีๆนะคะใครที่ทำผิดหรือใครที่ใช้โซเชียลในการทำหากินไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ เฟซบุ๊กหรืออะไรพยายามนะคะอย่าพาดพิงบุคคลที่สามจะทำคอนเทนต์ทำคอนเทนต์กินเที่ยวทำบุญตลกจะเต้นจะหาไม่เป็นไรแต่อย่าไปดูดคลิปใครไปทำคอนเทนต์เอาคนนู้นคนนี้เอาหน้าตาเอาคลิปเสียงเขามาเปิดหรือพาดพิงเขาทำให้เขาได้รับความเสียหายเราจะถูกฟ้องดำเนินคดีอย่างเช่นดิฉันนะคะก็หวังว่าคลิปนี้คงจะทำให้โจทก์ทั้งสองที่มาเห็นหรือว่า เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาเคยเห็นคลิปที่จำเลยที่ดิฉันนะคะเคยโพสต์ไปพาดพิงถึงโจทก์ร่วมที่หนึ่งและโจทก์ร่วมที่สองได้เข้าใจว่า ดิฉัน รับสารภาพในความผิดครั้งนี้แล้วนะคะส่วนโทษทางอาญาก็รอเราจะรอไปฟังพร้อมกันนะคะในวันที่สามสิบกันยายนเก้าโมงเช้านะคะและดิฉันก็จะมาแจ้งอีกครั้งหนึ่งให้กับ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามาชมมาติดตาม รับชมรับฟังความจริงนะคะว่าคดีอาญานี้ศาลท่านมีคำพิพากษาอย่างไรนะคะแล้วก็จะเตรียมเงินสองหมื่นสองหมื่นบาทเอาไปชดใช้กับจำเลยในวันที่สามสิบกันยายนด้วยนะคะก็หวังว่า เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ทุกๆคนวิญญูชนทั่วไปเข้ามารับชมรับฟังก็นอพอไม่อภัยดิฉันนะคะเพราะดิฉันได้ สามัญในสาสารภาพนะคะจิตใต้สำนึกสามัญสำนึกของฉันก็คือผิดยอมรับผิดแล้วก็เยียวยาโจทย์นะคะก็คลิปนี้ก็กลับขอบคุณนะคะก็จะลงคลิปนี้ไปจนถึง เอาไปให้ท่านผู้พิพากษาดูในวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะก็ให้ เอฟ ซี ทุกคนเข้ามารับชมรับฟังนะคะแล้วก็ให้อภัยดิฉันด้วยนะคะรวมทั้งโจทย์ทั้งสองท่านค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ